สวัสดีครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับผู้น่ารักทุกๆท่านนะครับ ทุกๆคน อ่า มาคุยกันต่อนะครับ เอฟ ซี อ่ามันหลุดได้ยังไงนะครับ เอฟ ซี มันออกมาได้ยังไงนะครับ พี่น้อง <laughs> มันหลุดออกมา มาลงในเพจได้ยังไงนะครับ เรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี กับเรื่องนี้นะครับ เราก็ไม่อยากจะเชื่อเนาะพี่น้องว่ามันจะจะหลุดออกมาได้นะครับ พี่น้อง <laughs> มาลงในเพจได้นะครับ เอฟ ซี อืมนะครับ ใครช่างกล้าพี่น้องนะครับช่างกล้า โอ้สำนวนหลุดมาเหรอคะครับผมหลุดออกมาได้ยังไงนะครับ พี่น้องผมก็งงนะครับ มา ลงในเพจเพจหนึ่งนะครับอืมได้ยินว่ามาลงในเพจเพจหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็มีการลบไปแล้วคุณว่านะครับ เอฟ ซี อ่าลบยังไงน่าจะไม่ทันนะครับน่าจะไม่ทันนะครับ เอฟ ซี กับเรื่องนี้นะครับ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี้นะครับ พี่น้อง อ่าช่างกล้าทำเนาะพี่น้องใช่ครับมีความละมีความผิด ถ้าเอา ถ้าเขาเอาเรื่องครับ น่าจะมีความผิดเลยนะครับ อืม รู้ชื่อแล้วคนเอามาลง โดนแล้ว ครับผม ก็น่าจะโดนนะครับ เอฟ ซี ก็น่าจะโดนนะเอาเรื่องข้างในนะครับออกมาเผยแผ่นะครับ สู่สาธารณะนะครับ เอฟ ซี ใครจะไปทำการนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เอฟ ซี อันนี้นะครับพี่น้องไม่ไม่คิดอ่าไม่คิดอะไรเนาะพี่น้องเนาะ คิดไม่ได้เนาะพี่น้องคิดไม่เป็นเนาะ หาเรื่องหาราวนะครับพี่น้องเอ้ยหาโทษหาโพยอยู่นะครับ อืม เขาต้องอ่าหาคนมารับผิดให้ได้นะพี่น้องกับเรื่องนี้นะ ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะพี่น้องเรื่องใหญ่นะครับไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายนะครับ อืม สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้านะครับสวัสดีครับมาคุยกันต่อนะครับพี่น้องมาทักทายกัน นะครับ ตอนนี้ก็เป็นประเด็นร้อนแรงนะพี่น้องประเด็นร้อนแรงนะครับกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ ครับป้าส่งไปให้ทนายรับรู้แล้วครับผม ก็จะมีการดำเนินการนั่นแหละพี่น้องมีการดำเนินการต่อนั่นแหละพี่น้อง เอฟ ซี ว่าเขาจะทำยังไงอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ รู้เรื่องนะครับทางด้านข้อกฎหมายสักเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี เพราะอะไร เราเป็นชาวบ้านธรรมดาเนาะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ว่าเขาจะทำยังไงต่อนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะว่าทำไมถึง เอามาทำแบบนี้นะครับถึงได้เอามาลงแบบนี้นะครับ เอฟ ซี คิดได้ยังไง เอาสมองส่วนไหนคิดนะครับ ถึงออกมาเผยแผ่ ใน สาธารณชนนะครับ เอฟ ซี ให้คนทั่วโลกทั่วประเทศได้รู้ อืมมันเป็นเรื่องอยู่ภายในศาลนะครับ เอฟ ซี อีหลีนะครับ จะออกมาหาซีแตกอะไรนะครับ พี่น้องเอ้ยใหญ่เลยมันก็ขึ้นบ่เป็นบ่อ่าคิดไม่เป็นแล้วตีนคิดให้ <laughs> อีหลีได้พี่น้องนะครับคือปึกขึ้นหนาแท้นะครับ พี่น้องเอ้ยเออคือปึกขึ้นหนาแท้เออเพื่อจุดประสงค์อะไรกูถามเนี่ยเอาออกมานี่ <laughs> ถามเนี่ยขอถามหน่อยเออเพราะอะไรจะถามเบิ่งนะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี อืมมันมีเหตุผลอย่างที่เอาออกมาอืมเนาะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี คิดไม่ได้คิดไม่เป็นบ่นะครับ กับเรื่องนี้เนาะนะครับ อืม เหมือนกับการละเมิดศาลการหมิ่นศาลนะพี่น้องนี่ อืม เอาออกมาไม่เคารพไม่ยำเกรงต่อกฎหมายนะครับ อืม ท้าทายครับ ใช้ ใช่ครับ อืม ท้าทายอำนาจศาลครับ คนไม่รู้จักถูกแบบนี้มักจะทำผิดเสมอครับ ชัดเจนต่อศาลครับผม มันต้องมีคนออกมารับผิดชอบนะครับ เอฟ ซี มันต้องโยงนะครับ ต้องโยงไปถึงคนบงการนะครับ คนทำนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในครั้งนี้นะครับ พี่น้อง อืมโอ้อยากดังจ้า อยากดังเดี๋ยวเขาก็จัดให้นะครับ พี่น้องเดี๋ยวไปดังอยู่คุกนะพี่น้องเอ้ยนะครับ เอฟ ซี เออ ก็จับขังได้ที่ไหนพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เอ่ออำนาจอยู่ในมือเขาพี่น้องเขาสิตัดสินแบบใดก็ได้นะครับ พี่น้องเอ๋ยนะครับอืมแต่แม่นมันปึกมันหนาแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเอออยากลองติอยากลองของติอยู่เหมาะๆแม่ๆบ่เป็นติ <laughs> หาแต่โทษแต่โพยบ่หาแต่เรื่องแต่ราวติอ่าอยู่ซื่อๆบ่เป็นเนาะคนนี่พี่น้องเอ้ยวอนอยู่นะครับ เอฟ ซี อ่าวอนอยู่นะครับวอนหาเรื่องหาราวอยู่นะครับ เอฟ ซี อยู่เหมาะๆแม่ๆกินข้าวอยู่ทางนอก ดีๆไม่ชอบนะครับ เอฟ ซี <laughs> อยากไปสเต็กข้าวอยู่ด้านในโอ้ยเออถ้าทางในสบายเขาคงไม่ออกมาหรอกพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> เออมันไม่ได้สุขสบายได้อยู่ในนั่นนะครับ เอฟ ซี เอออีหลีนะครับ เป็นอย่างยังคิดไม่ได้ คิดไม่เป็น เออ จะออกมาทำไม พี่น้องเพื่ออะไร เออกูก็งืดน้ำมึงหลาย งงน้ำมึงอยู่ตอนนี้ เออครับผม มันก็ชัดเจนนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ความผิดมันชัดเจนแล้วนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับพี่น้อง อ่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ เอฟ ซี ทีมทนายเขาก็คงจัดการแหละนะครับ เอฟ ซี ถ้าเขามาเนาะ เขาจะทำยังไงต่อ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทางด้านข้อกฎหมายสักเท่าไหร่นะครับอืม ว่าจะทำยังไงดำเนินงานยังไงต่อนะครับ อืม ว่ามันหลุดออกไปได้ยังไงนะครับ เอฟ ซี ใครเป็นคนเอาออกมา มันก็ไม่กี่คนหรอกนะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ อืมไม่กี่คนหรอกนะครับ อ่ามันก็เห็น ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี อืมเขาก็ต้องสืบต้องสอบต้องถามเลยนะครับไม่นานนะครับ เรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี อ่า อันนี้เหมือนกับการละเมิดศาลการหมิ่นศาลนะครับ ไม่เคารพต่อไม่ยำเกรง ต่อกฎหมายบ้านเมืองนะครับ กฎหมายบ้านเมืองมันยังศักดิ์สิทธิ์ไหมนะครับ พี่น้องอยากลองของบอก เอ่อเริ่มเผยธาตุแท้กันออกมาแล้วอืม อยากดังบอกเดี๋ยวเขาจัดให้นะครับ พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเขาจัดให้ วอนเข้าไปนะครับ วอนเข้าไป อยู่ทางนอกดีๆไม่ชอบ อืม เดี๋ยวจะรู้สึก
ที่นี่บอก
นะครับ เดี๋ยวนรกจะมีจริงนะครับ
มันไลฟ์สด
อืม เวรกรรมมันมีจริงนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี
เอ้ยมันลงไลฟ์สดเนาะ